ในเวลาที่เกิดภัยพิบัติ พวกเราก็ต้องออกช่วยเหลือ ทั้งๆที่ฐานพวกเราน้ำก็ท่วมเช่นเดียวกัน เราจะต้องรีบเก็บของตัวเอง ของสำคัญให้ปลอดภัย หลังจากนั้นเราออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดนทั้งว่า เหนื่อยแสนเหนื่อย ทั้งคนเกลียด แต่พวกเราก็ไม่เลือกปฏิบัติ มันคือหน้าที่ที่คอยปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ด้วยชีวิต ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมนี้ไป แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารและตำรวจ ตชด. ที่ปฏิบัติงาน ณ ที่นั้น ขอให้ทุกคนจงรอดปลอดภัย และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง มันอยู่ที่ใจ